สบายดีมาพบกับสอง Aoxay วันนี้ Aoxay มาสวนสหายแอเนาะโอ้มาเบิ่งด้นนะบ่ได้มาสวนเพิ่นน้องปูน้องปลาไอ้บักฮุงบรรยากาศเดี๋ยวนี้เด็กกำลังประชาชนเริ่มตัดอ้อยเนาะอันนี้ก็เป็นน้องปูน้องปลาเพิ่นนี่เพิ่นไปรับอยู่เฮือนมาเบิ่งบรรยากาศปลาใหญ่แล้วเพิ่นว่าสองโตโลกวงควงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แน่เนาะปลาอันนี้ปลานิ่นนะพี่น้องปลานิ่นปลาดุกปลายังมีครบนะตามแคมน้องจะนี่ก็สิปลูกนี่ปลูกบักฮุงปลูกกงไม้ใช่เนาะสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอาคาเฮากำลังตัดอ้อยโอ้กว้างพี่น้องเอ้ยยาวมากพุ่นพี่น้องอาคาเฮาตัดอ้อยฤดูกาลส่งออกประเทศจีนพุ่นเนาะนี่เขากำลังตัดอ้อยอยู่โอ้ตัดอ้อยเลยเนาะ
เออมาให้สั่ง
<laughs> ฮะ
มาให้สั่ง
มาเบิ่งเจ้าตัดอ้อย
เออ
โอ้บ่ฮู้หน่วยนี่ใหญ่เถอะ
เออ
โอ้ยปลาอ้อยงามเนาะปีนี้เนาะ
ที่นี่นี่งามแล้วงามแล้ว
ลำยาวดีเนาะนี่เขาเจ้าก็มาตัดอ้อยเนาะแล้วก็เอาแห้งกันเนาะ
เออ
เห็นว่าตัดของเจ้าแล้วไปตัดของผู้ใหม่เนาะ
เออ
เอ่ออยู่บ้านได้นี่
บาลชี
บ้านรัสเซีย
เออที่น้ำจะนิ่งพูดแท้
น่ะนี่ตัดอ้อยยาวพี่น้องปีนี้อ้อยต้นหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ
เออตอนนี้ซาหอยไปซาหอยแก
สามร้อยเจ็ดสิบเหรียญ
อืม
โอ้เป็นเงินลาวเขาดูเงินกีบ
เราเราจะนี่ผู้แค่เกาแค่
เก้าแสนเนาะ
เกาแค่ไปละนึง้ก็
โอ เก้าแสนปลาย
เออ
เอาอันนี้มันเฮ็ดมาเฉพาะได้อันดีอ้อยเนาะใส่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เขาเบิ่งแหน่เฮ็ดให้
เดี๋ยว ไอ้กี่ก็กี่ละ
บ่บ่อันเจ้าเฮ็ดดีอันนี้แน่เจ้าเฮ็ดเบิ่งเออนี่เราดีดีดี
ฮะ
ดีกาบอ้อยเนาะพี่น้องนี่มันมีอันซุปเขาล่ำมันแล้วก็สวดสวดเอาเลยเนาะ
เออ
เออตัวนี้ก็ง่ายนิดนึงเนาะ
เอออันนี้ก็ใจอันนี้คือก็คือคือ
นี่ นี่ นี่นี่เออนี่โอ้แล้วแหละแล้วก็มัดมาในเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
แล้วก็มัดโอ้นี่พวกนี้อยู่แคมน้องปลาสหายแอนี่แหละขอบใจเด้อ
เออ
นี่อันนี้ก็เป็นตอกเขาเจาะเวลาตัดแล้วก็เอามามัดอันนี้ก็ไปหาบักยากเลยพี่น้องก่อนสิได้ตอกมาเนี่ยเขาป่าเขาผู้ไปตัดใหม่ อยู่แคมป์น้องก็สิเอานั้นลงกล้วยเนาะต้นกล้วย กวางกวางพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มี ปลูกสิไข่ปลูกตะไคร้ นี่ ตอกตัวเข้าสิมัดอ้อยเขาก็เซน้ำไว้ก่อนมันมันมาดจะเอาไปมัดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งบนไกลๆ นี่เขาก็ตัดอยู่นี้ บ่กินข้าวสวยเถอะบ่นี่ บ่กินข้าวเถอะวะ กินแล้ว ยายไปมัด เจ้านั่นก็มัดแล้วบัดนี้พี่น้อง เป็นมัดเป็นมัดไว้ ทางพาไปนี่แถวแคมน้องเต็มแต่กกมะฮุงมัก ต้นกล้วยเนาะ บักใหญ่ สบายดีโอ้ตาหน่อย <laughs> อ้อยงามเนาะปีนี้เนาะ งามงามโอ้ลำมันน่ะ มันได้กินน้ำเต็มที่เนาะ กินน้ำอิ่ม กินข้าวสวยแล้วบ่เนี่ย กินข้าวแล้ว หอจ้าแล้วมา จ้าแล้วเออ ซาข้าวหอจ้าเนาะกินข้าว อู้บักฮุงต้นเตี้ยๆนี่พี่น้องเอ้ย หน่วยบักใหญ่เบิ่งป่านี่ พบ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 อยู่นี่ โอ้นั่นตัดอยู่กำลังเริ่มตัดพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็พักผ่อนอยู่ห่ม ตามแคมป์น้องมานี่เนาะ นี่ไป ไปเบิ่งบรรยากาศ โอ้คุณน่ะ น้ำแดง
วันละโลได้
อ๋อ ดึกเนาะ สองตัวโลวะ
โลโลมันก็แปดขีดแล้ว
ตัว ตัวแปดขีดเนาะ
โลหนึ่งแปดขีดโลนึง
โลหนึ่งเจ็ดแปดขีดแล้วนี่ ขี่หลังกันขึ้นเนาะปลาลูกก็มีเหรอ
มีตัวใหญ่นะ
อ๋อ เห็นแต่หนวดเนาะ เจ็ดแปดโลพุ่นแหละเนาะ อ่าโถ่ ปอบปอบปอบหล่อหนึ่งเนาะ น้องละหล่อ นี่เฒ่าแก่น่ะเอาปาน
เตะบอลได้ไล่ให้น่ะตายได้ไล่นะเออ
บรรยากาศมันเกลือปลายามแลง อ๋อใส่เป็นโหลเป็นโหลเลย
มากินอาหารที่ตอนเช้ากันนะ
ตอนเช้ามันกินดีเนาะ ยาวมาพุ่นพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Aoxay เด้อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะไปเกลือน้องใหม่ เกลือมาแต่พุ่นน่ะนี่นี่เพิ่นเกลือมาเด้อ บายพบกันใหม่ คลิปหน้าเนาะ